ถึงสิบแปดชีวิตเลยนะฮะมาแล้วนะฮะ มาแล้วนะฮะเดินมาเลยครับเดินด้านหน้าเลยนะครับ ชัยม่วงมันผู้บริการสวนสัตว์เชียงใหม่ได้ ตักปิ้นนะครับและ ปล่อยลูกโป่งของเรานะครับขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อเป็นการเปิดกิจกรรม Happiness Festival อย่างเป็นทางการขอเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ด้านล่างเลยครับตุ้มๆเลยครับนาย อ่าห้า สี่สามสองหนึ่ง นี่เราจะไม่ปล่อยขึ้นไปด้านบนนะครับตามนโยบายของท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับเราจะเอาไปให้ท่านถ่ายรูปตรงนี้นะครับเอาละครับลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตใช้พวกมันครับ
ครับก็สวัสดีนักท่องเที่ยว ที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้สวนสัตว์เชียงใหม่ก็ เป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราเปิดกิจกรรมนะครับ เพื่อที่จะ ตอบสนองนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาในภาคเหนือหรือจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่าทาง รัฐบาลได้มีมติคณะรัฐมนตรีนะครับและทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนั้นท่านก็ ท่านรัฐมนตรีท่านก็ให้ทุกพื้นที่นั้นนะครับรองรับนักท่องเที่ยวให้อย่างมีความสุขในช่วงที่ ปิดหยุดยาวตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนั้นนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่คอยกำกับดูแลสวนเชียงใหม่อยู่นะครับก็ให้เราจัดกิจกรรมสร้างความสุขให้กับ น้องๆนะครับและครอบครัวทุกท่านที่มาเยือนสวนสัตว์เชียงใหม่ในวันนี้นะครับ ผมในฐานะ ตัวแทนของทุกคนในสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับประกอบไปด้วยพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับก็ขอต้อนรับ และเปิดกิจกรรมนะครับ Chiangmai Zoo Happy Happiness Festival อย่างเป็นทางการในวันนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ที่ชมเมื่อกี้นี้นะครับก็คิดว่าเป็นครั้งแรกของโลกด้วยซ้ำไปนะครับก็คือกิจกรรมมาสคอต ดุริยางค์มาสคอตนะครับแล้วก็อันที่สองนั้นเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรม Keeper Talk Keeper Talk ก็เป็นกิจกรรมที่ พนักงานเลี้ยงสัตว์นะครับจะมีความเชี่ยวชาญของสัตว์แต่ละชนิดที่ตัวเองเลี้ยงก็จะมาเล่าให้ฟังว่าสัตว์ตัวนี้นะครับมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับมีชนิดนี้นั้น มีคุณค่าควรอนุรักษ์อย่างไรบ้างนะครับนี่คือเรื่องของกิจกรรม Keeper Talk นะครับหลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรมแกะออกกำลังกายนะเดี๋ยวแกะออกกำลังกายเป็นอย่างไรก็เชิญทุกท่านได้รับชมนะครับในเวลาต่อมาน่าจะประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกานะครับแล้วก็ มีอีกหลากหลากหลายกิจกรรมนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามา Chiang Mai แล้วนะครับทุกท่านต้องได้ถ่ายภาพอันงดงามนะครับของ ดอกไม้ งามนะครับยามหนาว หรือว่ากิจกรรม Zoo Flower Festival นะครับเราก็ยังมีอีกนะครับท่านก็สามารถที่ใช้ในพื้นที่นี้นะครับในการทำกิจกรรมนะครับกับลูกกับหลานนะครับแล้วก็กิจกรรมชมสัตว์นะครับแล้วก็กิจกรรมถ่ายภาพงามๆกับดอกไม้งามยามหนาวขอบคุณมากครับขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เชียร์ตัว Chiang Mai ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริการสวนสัตว์ Chiang Mai ท่านวุฒิชัยม่วงมันเป็นอย่างสูงครับขอกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณนะท่านผู้เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ฟรีนะครับฟรีทุกท่านเลยนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับปรบมือเลยครับขอบคุณท่านผู้บริการสวนสัตว์ Chiang Mai ท่านวุฒิชัยม่วงมันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณเหล่าบรรดามัสคอตของเรานะครับเอาละครับตอนนี้นักท่องเที่ยวท่านใดที่ อยากจะถ่ายรูปกับเหล่าบรรดามัสคอตแสนน่ารักเชิญได้เลยนะครับส่วนนักท่องเที่ยวท่านไหนที่ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวแล้วท่านสามารถมารับ คูปองส่วนลดในการดูหนังของเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ได้ฟรีจากท่านผู้บริการสวนสัตว์ Chiang Mai นะครับท่านไหน ชมสวนสัตว์ Chiang Mai ของเราในวันนี้ด้วยนะครับ